ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ เมื่อท่านเดินทางไปถึงหน่วยเลือกตั้งแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้ท่านลงชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตร เพื่อรับบัตรเลือกตั้งสองใบ ประกอบไปด้วยบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต และบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ หลังจากนั้นท่านจะต้องนำบัตรเข้าไปในคูหา และทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องหมายเลขผู้สมัคร และพรรคการเมืองในบัตรเลือกตั้ง เพียงหมายเลขเดียวต่อหนึ่งใบ และพับบัตรเลือกตั้งมิให้คนอื่นทราบ แล้วจึงนำลงไปหย่อนในหีบเลือกตั้งด้วยตนเอง แต่หากท่านทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาท ไม่ใส่เครื่องหมาย หรือกากบาทเกินจำนวน หรือใส่ข้อความอื่นๆ บัตรนั้นจะเป็นบัตรเสีย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย